ไปดูตรงที่เรียก wizard ที่ไม่ใช่ load screen
ครับ
save ไปก่อน
เนาะ
อ่าแล้วปิดอันนี้นะหรือจะมินิใหม่ก็ได้
ปิดเลยนะอาจารย์
อ่าแล้วแต่เราไปเปิดนั่นขึ้นมา นี่แหละนี่แหละเปิดอยู่แล้วเธอไม่ต้องเปิด ไปที่ wizard โหลด wizard
เนี่ยอาจารย์
เออติด wizard
เดี๋ยว
เอาเวอร์ชันของเธอเปิดไม่ได้ปะ
เดี๋ยวผมปิดก่อนเปิดใหม่ก่อน ต้องเสียบ
ดูสงสัยเออกำลังสงสัยว่าต้องไปเปิดเสียบปลั๊กตรงนั้นด้วย
ยู เอสบีป่ะ จานมันกดไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปซีเรียสเพราะว่าเมื่อกี้อาจจะคำสั่งเรายังอาจจะเอามาไม่ครบ เดี๋ยวค่อยไล่ไม่เป็นไร ดูก่อนว่า wizard ได้ป่ะ แสดงว่าของเธอทำ wizard ไม่ได้ไม่เป็นไรทิ้งไปก่อน แล้วก็เปิดไอ้หก exit ขึ้นมา ถ้าจะทำหก exit นะ หรือว่าจะเปิดตัวพันมาดูก่อน
เปิดตัวพัดมาดูก็
ก็อยู่ใต้ C marquee
ตัวนี้ใช่ไหม ไอ้หนึ่งศูนย์สองสี่ดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หกหก
ไม่ใช่ ขึ้นไปเลย Open เองเลย เพราะว่ารู้สึกเหมือนไม่มีอยู่ตรงนี้แล้ว ขึ้น up ขึ้นมา
ที
เนี่ย P L A A จิ้มเข้าไปแล้วพิมพ์มา
ก็คือ อ้าว
มือจะไปก็
ย้อนกลับได้ไหมครับเนี่ย
ก็ปิดไปให้อ้าวมันก็เปิดค้างอยู่นี่
นี่คือพัดมานะ
ใช่ใช่นี่แหละ
คือนี่คือวิธีทำปุ่ม
ใช่
แล้วก็ คลิกเข้าไป
อ่ะเธอทีนี้เรารู้วิธีแล้ว เธอก็ไปทำที่ตัวไอ้ exit หกของเธอหก exit ของเธอ นี่เธอไม่ได้คลิกที่ปุ่มนะ สิ่งที่เธอคลิกคือ
อืม
รูปนี้กรอบนี้ทั้งกรอบเห็นไหมต้องดูว่าไอ้จุดๆๆมันไปอยู่ที่ตรงไหน
อืม
อันนี้เธอใส่ที่ P เธอต้องไปที่ P แล้วเธอถึงจะคลิกได้ที่อื่นเธอจะคลิกไม่ได้
อืม
มันอยู่ตรงไหนต้องไปคลิกตรงนั้น
ครับไอ้นี่ไอ้ตัวนี้คือคือหน้า
น่าใช่ แล้วก็คำสั่งที่เธอจะเพิ่ม ถ้าเธอมีฟังก์ชันเธอก็ใส่ไป แล้วเธอก็ไปเซฟให้มันตรงกัน